ชาวราศีสิงห์ครับจากนี้ไปงานจะยุ่งแล้วก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะนะครับ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆ ที่ถูกใช้งานด้วย รวมถึงบางทีถ้ามีใคร ส่งมอบงานนะครับหรือว่า วานให้ช่วย งานเหล่านั้นอันตรายมาก หรืองานเหล่านั้นจะมีปัญหาหมกเม็ดนะครับ เพื่อนๆถ้าจะรับทำต้องแบบ ละเอียดรอบคอบแล้วก็ตรวจสอบดีๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่วันที่ 5 ก็คือวันนี้ครับดาวศุกร์เขาย้ายจนถึงวันที่ 30 ธันวานะฮะ ฉะนั้นจังหวะดาวแบบนี้ มันจะเกิดแรงกระเพื่อมในดวงชะตาแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ ดาวศุกร์ของแต่ละราศี มันเป็นคนละเรื่องกัน ดาวศุกร์ของคนราศีเมษคือเงินดาวศุกร์ของคนราศีอะไรก็คือมันแล้วแต่นะฮะแต่ของ คนราศีสิงห์นะครับคืองานนะครับ หรือโปรเจกต์หรือการเดินทางนะครับ ในช่วงรอบนี้ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค งานอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค งานมีปัญหาครับ โดยเฉพาะ จะเจอคนแบบโยนงานมาให้แล้วก็โอ้โห งานหนักหน่วงมาก จะเจอคนประเภทแบบ เอาดีเข้าตัวนะฮะซึ่งปกติเราอาจจะเจอบ่อยๆ แต่รอบนี้ มันจะทำให้เราเดือดร้อนนะครับ ฉะนั้น รับงานต่อจากใครให้ระวังเป็นพิเศษ หรือบางทีนะ บางคนแบบทำงานแล้ว โอ้โหทำไม่ได้ หรือบางทีรับงานเกินตัว จะวานให้เรามาช่วย ให้รู้ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไหร่นะครับ งานที่จะให้เราช่วยเนี่ย มันมีอะไรนอกเหนือจากที่เราเห็นเยอะเลย พอรับปากลงไปทำปุ๊บโอ้โหอย่างกับ เหมือนกับ เดิมทีเห็นเป็น กองเนินนะฮะกองดินทั่วไปนี่คือปัญหา แท้จริงโอ้โหเป็นภูเขาลูกเบ้อเร่อเลยนะฮะที่ต้องก้าวข้ามไปนะครับ แสดงว่ามันมีอะไรที่มากกว่า ที่เราคาดคิดเยอะ จังหวะดาวนะครับมันจะไปเกิดแรงกระเพื่อม เรื่องของการเริ่มสิ่งใหม่ๆ ของตัวเองนะครับซึ่งเอาจริงๆก็พอได้อยู่นะฮะ บางคนก็อาจจะ เริ่มอะไรส่วนตัว แสดงว่า ถ้างานส่วนตัวเนี่ยพอไหวอยู่ แต่ถ้า เป็นงานที่ต้องแบบเกี่ยวพันกับใครครับ ใครทั้งหลายแหล่เนี่ย จะเอาเรื่องร้อนๆ เรื่องที่เดือดร้อนด้วยนะฮะมาให้ หรือเอาเรื่องที่ แข่งกับเวลานะครับ เวลาจะไม่ทันละ โยนงานมาให้เลยนะครับ เรารับมาแบบยังงงๆอยู่นะฮะแต่เวลา กระชั้นนะครับ เหมือนถูก กดนะฮะปุ่ม เวลานับถอยหลังสั้นมาก ฉะนั้นมันหมายถึง เมื่อเราจะรับงาน ใดๆก็ตามจากนี้ไป ต้องตรวจสอบให้แบบละเอียดที่สุด ว่ามันมีอะไรที่หมกเม็ด ขอรายละเอียดให้เยอะที่สุด หรือจะรับงานเองนะฮะ ก็ต้องคุยชัดเจนว่าถ้ามันนอกเหนือจากเนี้ย เราไม่ทำนะเราเก็บเงินเพิ่มนะ คือนอกเหนือจากที่มีกรอบนะครับหรือว่า อาจจะต้องมีลายลักษณ์อักษร ลงรายละเอียดว่าเราทำแค่ไหนเราช่วยแค่ไหน นะฮะนึกภาพไหมครับ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานโดยทั่วไป แต่บางคนนะฮะ ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานคนเดียวนะครับ จะให้รู้ว่า หน้างานจะมีปัญหา อะไรที่ไม่คาดคิดอยู่ๆก็โผล่มานะครับ ทำงาน กรรมเกษตรกรรม ทำไปทำมาอ้าวเครื่องมือพังเฉยเลย กำลังจะ เตรียมเก็บเกี่ยวนะฮะกำลังจะ ทำงานเชิงรุกจะให้มันจบภายใน3วัน กลายเป็นวันแรกเข้าของบางอย่างมันพังมันเสีย ต้องซ่อมด่วนต้องเนี่ยครับมันจะเกิดเรื่องอะไรที่ ปุบปับฉับพลัน เกิดเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ข้อดีคือ ดวงเรายังเด่น ในการวางแผน ในการแก้ปัญหาในการเจรจา ในการจัดการงานเชิงรุกทั้งหมด มันก็มีผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องต่างๆนานา จังหวะดาวมันดีอย่างคือไหมครับ คือช่วงเนี้ย มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ คว้าไว้ได้คว้าไว้นะฮะแต่ผมเน้นย้ำข้อหนึ่งคือ มันจะเจอเรื่องหมกเม็ด มันจะเจอรายละเอียดปลีกย่อยหรือปัญหาที่ นอกเหนือจากที่เราคาดการไว้ มันจะเจออุปสรรคต่างๆ ที่เราไม่ได้คิดเอาไว้นะครับเนี่ยครับมันจะเกิดเหล่านี้ แปลว่าทำอะไรก็ตามต้องรัดกุมรอบคอบคุยให้ชัด มีรายลักษณ์อักษรให้ครบถ้วน แล้วก็ ทำอะไรต้องเคลียร์นะครับห้ามหมกเม็ดเด็ดขาด นี่คือ สิ่งที่ดาวศุกร์เขาโคจร ขยับขยายย้ายเอาเตือนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ระวังพรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะหรือคนใกล้ตัว จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะครับ คือไปทำอะไรมาไม่รู้นะฮะคนใกล้ตัวหรือคนรู้จัก แต่วานให้เราไปช่วย วานให้เราไปแก้นะครับอย่างนั้นเพื่อนๆก็ เตรียมตัวเตรียมอารมณ์นิดนึงนะครับ แต่แก้ได้ทุกเรื่องเคลียร์ได้ทุกอย่าง หรือจัดการได้ทุกปัญหานะครับอันนี้คือจุดเด่น แต่เดี๋ยวเจออะไรที่แบบ ฉุกเฉินฉับพลัน ไม่ซุ้มไม่เสียง หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด่วนเลยใช้ไหวพริบด่วนเลย เนี่ยจะเจอจากนี้ไปบ่อยเป็นพิเศษนะฮะ เป็นช่วงทดสอบ ฝีมือในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยหน่อยนะครับในช่วงเดือนนี้ มันดีที่ผลลัพธ์เด็ดถือว่าสวยงาม แต่เหนื่อยๆครับอะไรก็ไม่รู้มันไม่เป็นไปตาม กำหนดการที่เราวางไว้ มันต้องแก้เป็นเรื่องๆไปบ่อยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะอย่าไปตื่นตระหนกตกใจนะ เดี๋ยวบางคนถามเรื่องเงินล่ะเรื่องอื่นๆล่ะ ไม่เป็นไรครับ ดาวแต่ละดวงเขา เกิดแรงกระเพื่อมนะฮะหรือมีหน้าที่คนละอย่างกันเหมือนกับดาวศุกร์นะครับเปรียบเสมือน ล้อรถยนต์ดาวอาทิตย์เปรียบเสมือนพวงมาลัยเพราะนั้น อันเนี้ยดาวศุกร์ย้ายมันก็จะมีหน้าที่ ในเรื่องต่างๆนะครับที่ไม่ใช่ว่าดาวดวงเดียวดูได้ทุกเรื่องนะครับ เพราะนั้นถ้าเดี๋ยวดาวดวงอื่นย้าย เราค่อยมาว่ากันอีกว่า บางเรื่องเป็นเรื่องเงินจะแก้อะไรยังไงหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอเคนะครับ ก็ สนุกหน่อยเดือนนี้นะครับแต่ผลลัพธ์ดีครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ